สวัสดีเลยจ้าพบกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan ค่ะ มาค่ะ กาแฟเช้านี้ที่บ้านสวนเนาะค่ะเนาะมาเด้อจ้ะเด้อ กาแฟหอมๆนำกันค่ะ กาแฟกับเตอค่ะกับนี้ค่ะ กล้วยน้ำว้าออกจากสวน แซ่บๆเลยค่ะ เนื้ออันดีๆนางเนื้อหอม บ่ได้ใส่บ่มีปุ๋ยเคมีบ่มีแต่ธรรมชาติล้วนๆค่ะ มากินกาแฟกันก่อนเนาะค่ะเนาะ อันเพื่อนๆก็สบายดีกันเมิดทุกบ้านทุกคนแม่นบ่ค่ะ เมื่อวานนี้มันร้อนหลายค่ะ ก็เลยไปเข้าร้านทำผมเพื่อพันตัดผมสั้นเลย ก็เลยออกมาทรงนี้ค่ะ สบายหัวโล่งไปหมดเลยค่ะ มันร้อนแล้วมันอัน เนอะหนะเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็เลยตัดออก มากาแฟก่อนค่ะ กาแฟก็เย็บแม่นแซ่บค่ะแดดกำลังออก ย้ายมุมนี้สามมุมเนาะค่ะมัน อันนั้นมันเป็นเงาเงาก็เลย ย้ายมามุมนี้ ก็ค่อยยังชั่วเนาะค่ะเนาะ แดดกำลังออกอัน อยู่สวนยางนะคะ ต้นไม้ก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะคนมาอยู่ก็มีความสุข ตื่นขึ้นมาเลี้ยวออกไปตอนเช้าๆก็ หมอกลงน้อยๆเนาะค่ะเนาะหมอกอ่อนๆ แดดกำลังออกตรงเบอร์ไม้ โอ้บรรยากาศขนาดใดค่ะ สดชื่น อากาศกำลังพอดีบ่ร้อน บ่ร้อนบ่หนาวกำลังพอดีพอดีค่ะ เบิ่งเสียงไก่เสียงกาฮ้องขัน ตื่นมารับมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะ คนก็เที่ยวไปนาแล้วค่ะเส้นทางเอ่ยนี่ ถนนดินแดง <laughs> ทางหลังเป็นถนนคอนกรีตทางหน้าเป็นถนนนั้นดินแดงอยู่ค่ะ อันงบประมาณมาแล้วอันเพื่อนบ้านพันบ่ฮือพันบ่ฮือดิน ทางรัฐอันทางผู้พันผู้ทำมันก็เลยอัน ย้ายเครื่องอุปกรณ์หนีไปเลยค่ะไปทำที่ใหม่ก็บ่ได้อีกแล้วค่ะบัดนี้ก็เป็นเอ้ยว่าสิยาวนานไป ยี่สิบห้า สามสิบปีพุ่นล่ะค่ะเพื่องบพนมาอีกก็บ่เป็นเตค่ะก็เป็นธรรมชาติดี ก็คิดจากหัวเนาะค่ะเนาะแฮ่งเว้าให้ฟังค่ะ ก็ เว้าไปมันก็แค่นั้นเนาะค่ะมันเป็นอดีตแม่นบ่ค่ะเพราะมันสิบ่คืนมาอีกแล้วว่า อย่างน้อยก็ถ้าเอ้ยตุ๊กตายังมีชีวิตอยู่ก็อาจสิได้เห็นว่าเป็นถนนคอนกรีตอยู่หน้าเรือน คำบ่ซั้นก็ยาวไปรุ่น รุ่นนั้น เจเนอเรชันใหม่เนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากัน อันนี้ก็แฮ่งว่าอันความรู้สึกส่วนตัว ก็คิดว่าสิได้เด้อค่ะเอ้ยก็ได้เว้าแล้วก็คือเว้าคำเก่าเนาะค่ะเนาะ อันลักฮุงลักหัวเถยก็ย้ายหมดแล้วมันบ่ได้ซะอ่ะก็อย่ามันเนาะค่ะเนาะมากินกล้วยหอมอันกินกล้วยอันน้ำว้าเนี่ยค่ะ เนื้องามงามค่ะมึงมา กล้วยธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ผิวพรรณผ่องใสขนาดเลยค่ะแซ่บๆค่ะ ฟังเสียงนกคุ่มพันขัน อ่ะกาแฟก็หมดไปแล้วอีกถ้วยนึงเนาะค่ะเนาะของมื้อใหม่วันใหม่เออ Tutaphafanก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนที่เข้ามาทักทายนะจ๊ะเนาะ มานั่งกินกาแฟนำเอ้ยกับกล้วยอันน้ำว้าแซ่บค่ะ กล้วยน้ำว้าจากสวนเนาะค่ะเนาะ กาแฟดำแม่นบ่ค่ะ ก็คือทุกบ้านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงค่ะ หน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรืองค้าขายก็ขายดีเนาะค่ะเนาะ ขายหมดเทนปานเทน้ำเทท่าว่างั้นเถอะปะ แล้วก็ถ้ามีเวลาว่างๆก็มาจิบกาแฟกันค่ะก่อนนั้นเริ่มงานเนาะค่ะเนาะ อ่ะ พบกันอันคลิปต่อไปนะจ้าสวัสดีค่ะ